และเครื่องหมายที่ท่านเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ ตลอดระยะเวลาต่อจากนี้อีก 10 สัปดาห์ น้องๆนักเรียนหลักสูตรนักรบพิเศษ จะต้องพบเจอกับความเหนื่อย ความง่วง ความหิว และความสิ้นหวัง ซึ่งน้องๆทุกคนจะต้องวัดใจและก้าวผ่านมันไปให้ได้ ออนทัวร์รั้วทหารใน EP นี้ตามติดชีวิตนักรบพิเศษ ภาคปฏิบัติการทางยุทธวิธี รับรองมันแน่นอน ขอบอกก่อนเลยว่า เย็นนี้ เจอกันบนเขาครับ
ขอให้เชื่อมั่นและมั่นใจ ในประสิทธิภาพของหน่วยรบพิเศษที่เราสามารถที่จะผลิต นักรบพิเศษออกไปให้กับกองทัพให้กับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้ ขอให้มั่นใจในหลักสูตร สำหรับตัวพวกเรานักเรียนรุ่นนี้ ขอให้การฝึกตลอดห่วง 10 สัปดาห์ ขอให้ตั้งใจเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นวันนี้ หลังจากนี้ ขอให้ทุกนายโชคดี
ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงของการฝึกมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งในการฝึกเนี่ยก็จะมีบททดสอบต่างๆ ที่อยู่ในการฝึก ได้แก่การวิ่งตัวเปล่าในระยะทาง 3 ไมล์ด้วยชุดครึ่งท่อน รวมถึง 3 วันถัดมาก็จะมีเรื่องของการวิ่งตัวเปล่าระยะทาง 5 ไมล์ถัดไปอีกก็จะมีการเดินเร่งรีบประกอบเครื่องสนามระยะทาง 6 ไมล์และ 12 ไมล์นะครับตามลำดับในแต่ละบททดสอบนี้จะมีการแก้ตัวเพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นสำหรับคู่ที่ไม่ผ่าน ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านอีกครั้งในการแก้ตัว นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องกลับบ้านไป
จับเวลา
6 4 7 4 8 4 9ครับและนอกจากการทดสอบในเรื่องของการวิ่งและเดินเร่งรีบแล้ว ก็ยังมีการทดสอบในสถานีทางน้ำได้แก่เลื่อนมรณะ การข้ามลำน้ำฉับพลัน และการว่ายน้ำประกอบเครื่องสนามระยะทาง 100 เมตรนะครับซึ่งก็ต้องผ่านไปให้ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นขีดความสามารถของนักรบพิเศษทุกนายที่จะต้องพึงมีนะครับ
ครับสำหรับในส่วนการฝึกนักรบพิเศษรุ่นที่ 2 ภาคการปฏิบัติการทางยุทธวิธีในเฟสที่ 3 ก็มีความมุ่งหมายที่จะฝึกเพิ่มเติม หลังจากที่เขาได้ฝึกเบื้องต้นมาในเฟสที่ 1 ภาคปรับพื้นฐานมาแล้ว ซึ่งในเฟสนี้จะมุ่งเน้นให้เขาได้ทั้งความทรหดและอดทน ทั้งเรื่องร่างกายและจิตใจที่เขาได้ปรับสภาพช่วงของเฟสที่ 1 ภาคปรับพื้นฐาน ภาคนี้เราจะเน้นความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง ความทนอดทน โดยการเพิ่มทั้งในเรื่องของน้ำหนักเป้สนาม อย่างวันนี้เป็นการทดสอบในส่วนของการเดินเร่งรีบประกอบเครื่องสนามที่ระยะทาง 12 ไมล์นักเรียนจะต้องผ่านตามมาตรฐานที่ระเบียบหลักสูตรได้กำหนด ซึ่งแน่นอนว่าจากสภาพร่างกายที่ตรากตรำมาก่อนหน้า ไม่สามารถที่จะผ่านการทดสอบในระยะนี้ได้ทุกนาย
ครับและตอนนี้น้องๆ นักเรียนหลักสูตรนักรบพิเศษภาคปฏิบัติการทางยุทธวิธี ได้ทำการทดสอบด้วยการเดินเร่งรีบเป็นระยะทาง 12 ไมล์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ที่ผ่านการทดสอบก็จะได้เข้าสู่ภาคการฝึกต่อไปนั่นก็คือภาคป่าเบื้องต้นนั่นเอง ซึ่งการฝึกหลังจากนี้จะทวีความเข้มข้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นผู้ที่ชมอยู่ทางบ้านครับเอาใจช่วยน้องๆ ให้ผ่านการฝึกนี้ไปให้ได้ตลอด 10 สัปดาห์ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านชอบใจให้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับ ทั้งช่องทาง Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา Channel YouTube ไทยไซออบลพบุรี รวมถึง Facebook Fanpage ของ TV5 HD1 ด้วยครับ และพบกันใหม่กับออนทัวร์รั้วทหารในภาคการฝึกต่อไปของภาคปฏิบัติการทางยุทธวิธีสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ